ครับผมรถมือสองสุโขทัยนะครับ วันนี้มีรถ Chevrolet นะครับ Captiva นะครับ ปี 2010 นะครับ สีเทานะครับ ใหม่กว่าตัวที่แล้วที่รีวิวไปนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเครื่องดีเซลนะครับ 2,000 นะครับ ตัวประหยัดนะครับผม รถทรงสวยๆเลยนะครับใส่ล้อแม็กแต่งเรียบร้อยนะครับ สีสันบางรอบคันนะครับ 80% นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวจะต่อทะเบียนไปให้เลยนะครับทะเบียน ขาดอยู่นะครับ เดี๋ยวใครมาซื้อก็เดี๋ยวต่อให้เลยนะครับ ดูตัวรถโดยรวมรอบคันก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราดู ด้านในกันนิดนึงนะครับ ดูด้านในนะครับ แล้วก็สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวดูด้านในก่อนนะครับผม ด้านในนะครับ ด้านในนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถ ใช้รับส่งนักเรียนนะครับเจ้าของก็ขายรถมานะครับ เปลี่ยนรุ่นนะครับดูภายในนะครับ ภายในสวยนะครับ เกียร์ออโต้เบาะนะครับ สภาพตามการใช้งานนะครับผม แผงประตูสวยนะครับไม่ฉีกไม่ขาดสภาพดีครับ ภายใน ไม่อับนะครับ เบาะด้านหลังนะครับ3ที่นั่งนะครับ และด้านหลังก็มีนะครับ ตอนนี้ก็พับอยู่ ไฟด้านบนนะครับ ติดใช้งานได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดูช่วงล่างนิดนึงนะครับผม ช่วงล่างสวยครับรถ ช่วงล่างสวยครับไม่ผุนะครับผมนี่ เดี๋ยวดู นิดนึงนะครับแผงประตูด้านหลังนะครับ สวยนะครับ สภาพดีนะครับ สีดำนะครับ เบาะหนังคู่ตัวเลยนะครับไม่ช้ำนะครับผม สวยงามครับผม เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงรอไปนะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดนิ่มนะครับ เครื่องดีเซลนะครับผม ขับพุ่งๆเลยนะครับ โอเค เปิดใต้ฝากระโปรงนิดนึงครับผม ระบบ ไฮดรอลิกนะครับไฮดรอลิก เปิดค้างได้เลยนะครับ โอเค ตามซอกตามมุมนะครับ ห้องเครื่องสวยงามนะครับผม ดูเครื่องนะครับ เครื่องดีนะครับ ไม่ไอไม่พ่นเลยนะครับคันนี้ เครื่องดีมากครับ เสียงเดินเรียบเนียนเลยนะครับ หากใครสนใจนะครับ เดี๋ยวID ไลน์เบอร์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดลองขับไปดูนะครับ ผลเป็นยังไง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับผมดูครับ ก็ โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยว ขึ้นทดสอบครับ ความเร็วทั่วไปนะครับ ใช้งานทั่วไป 80ภายในแอร์เย็นครับผม เดี๋ยวลองระบบเบรกหน่อยครับ เหยียบเต็มแป้นเลย <laughs> ออกซ้ายเหรอ เร็วแรงแซงรถอ้อย ครับ เดี๋ยว ถึงร้านนะครับ ครับผมหลังจากที่ได้ทดลองขับนะครับเชฟโรเลตนะครับออปติว่านะครับปี 2010 นะครับคันนี้ตัวท็อปนะครับเครื่องดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีตัวประหยัดเลยนะครับ รถขับดีครับอัตราเร่งดีครับรอบเครื่องมาปกตินะครับ รอบไม่อืดเลยนะครับขับกระชับนะครับช่วงล่างดีนะครับผมหากใครสนใจนะครับหาไว้ใช้งานนะครับรับส่งนักเรียนนะครับหรือว่าใช้อเนกประสงค์ครับประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ครับผมราคานะครับเดี๋ยวเปิดราคาเลยนะครับผม เชฟปี 2010 นะครับคันนี้เครื่องดีเซลนะครับ 2,000 ซีซีเปิดราคาอยู่ที่ 110,000 นะครับ 110,000 บาทต่อรองได้นะครับผมหากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยนะครับให้กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องรถมือสองสุโขทัยวันนี้สวัสดีครับ